สะใจคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลกต้องอ้าปากค้าง เมื่อนักตบสาวไทย U สิบเก้า เอาชนะจีนแบบทำเอาสาวจีนอึ้งทั้งประเทศกันไปเลยครับ นักตบสาวไทย U สิบเก้า แซงชนะจีน สามต่อสอง เซต เขี่ยจีนตกรอบศึกชิงแชมป์โลก นักวอลเลย์บอลสาวไทย พลิกชนะจีน สามต่อสอง เซต เขี่ยอดีตแชมป์รายการนี้ สี่ สมัย ตกรอบ ในการแข่งขันในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก ที่ประเทศฮังการี รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทย ในฐานะทีมอันดับ สี่ ของกลุ่ม C พบจีน ทีมแชมป์จากกลุ่ม A ที่ยังไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งเลย ในทัวร์นาเมนต์นี้ ไทยเสียเปรียบรูปร่างเพราะผู้เล่นจีนทุกคนล้วนสูงกว่าทั้งนั้น เริ่มเกมสาวไทยสู้ได้ดีผลัดกันทำคะแนน ทั้งตบทั้งบล็อกสลับกับจีนได้อย่างสูสี จึงต้องเล่นกันถึงช่วงดิว ที่ก็ยังสูสีคู่คี่เล่นกันเกิน สามสิบ คะแนน ก่อนสาวไทยแพ้ไปก่อน สามสิบเอ็ดต่อสามสิบสาม พอกลับมาเซตที่สอง เหมือนสาวไทยพลังหมดประกอบกับการตบที่กว่าจะผ่านบล็อกสูงใหญ่ของผู้เล่นจีน แต่ละแต้มได้ยากเหลือเกิน ทำให้แพ้ไปในเซตที่สอง คะแนน สิบหกต่อยี่สิบห้า พอกลับมาเซตนี้ใครๆต่างก็มองว่าสาวจีนน่าจะชนะไทย แล้วแต่อีกสองเซตต่อมา ทีมสาวไทยกลับมาเร่งเครื่อง ทั้งตบทั้งบล็อกกลับมาเอาชนะสาวจีน ได้แบบสกอร์ค่อนข้างขาดเลย ยี่สิบห้าต่อสิบหก และ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด เซตที่ห้า เซตตัดสิน ทีมสาวไทยก็ยังออกมาทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะที่จีนกลายเป็นว่ากดดันตัวเอง ตีเสียเองบ่อยครั้งก่อนที่สุดท้าย ทีมไทยจะเอาชนะในเซตตัดสิน สิบห้าต่อสิบสอง พลิกแซงชนะจีนไปแบบเหลือเชื่อ สามต่อสอง เซต เขี่ยอดีตแชมป์รายการนี้ สี่ สมัย ตกรอบสถิติเกมนี้ ทีมไทยทำคะแนนจากการตบถึง หกสิบเก้า คะแนน ขณะที่จีนทำไปได้แค่ หกสิบสี่ เท่านั้น โดยกาญจนาศรีใสแก้วเป็นผู้เล่นไทยที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ทำไปถึงตบ ยี่สิบห้า บล็อก สอง เสิร์ฟ สาม และวลิศลาศรีทาเลิศทำเพิ่มอีก ยี่สิบห้า คะแนนทำให้ทีมสาวไทยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย วอลเลย์บอลหญิง U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก โดยจะไปพบกับโครเอเชียที่ชนะกับโปแลนด์ สามต่อสอง เซต ในวันที่ เก้า สิงหาคมนี้ ส่วนวอลเลย์บอลหญิงชุดใหญ่ก็จะได้เดินทางจากเวียดนามไปที่เชียงใหม่ เพื่อจะเตรียมการแข่งขันซีวีลีกสนามสอง ที่จะมาแข่งขันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม สิงหาคมนี้ นอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมแล้ว ผลงานบุคคลก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยสาวไทยติดท็อป สิบ สี่ สถิติยอดเยี่ยม U สิบเก้า ชิงแชมป์โลก สองพัน ยี่สิบสาม โดยมีดังนี้ ผู้ทำคะแนนสูงสุด Best Score เฟิร์นวลิศลาศรีทาเลิศ อันดับ เจ็ด ทำได้ เจ็ดสิบสี่ คะแนน ทำแต้มจากเกมลุกยอดเยี่ยม เฟิร์นอลิสลาศรีทาเลิศ อันดับ หก ทำได้ หกสิบเจ็ด คะแนน เซนเตอร์ยอดเยี่ยม ได้แก่เนยกนกพรแสงทอง อันดับ สอง สำเร็จ สิบหก ผิดพลาด สาม รับเสิร์ฟยอดเยี่ยม เอยกัญญรัตน์คำวง อันดับ สาม สำเร็จ สามสิบแปด ครั้ง ค่าเฉลี่ยสำเร็จต่อเกม สามสิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่สาวไทย U สิบเก้า ปี ทำให้นักตบของสาวจีนต้องน้ำตาไหลทั่วสนาม และโค้ชจีนต้องถูกด่าอย่างหนัก จากคนจีนด้วยกันเอง และต่อไปเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ของคนจีนแล้วก็คนไทย เขาจะมีความรู้สึกกับผลการแข่งขันในครั้งนี้อย่างไร คอมเมนต์คนจีนคนแรก จีนเราไม่น่าจะพลาดเลย ทั้งๆที่ชนะมาตลอด แต่ทำไมถึงพลาดให้กับทีมชาติไทยในรอบนี้ คอมเมนต์คนจีนคนต่อมา ทีมชาติจีนเล่นได้ดีมากเลยครับ แต่เสียดายที่ทีมชาติไทยแข็งแกร่งกว่า โค้ชจีนน่าจะถูกถอนตัวนะ และคอมเมนต์คนจีนคนต่อมา นี่มันเกินไปแล้วครับ ทำไมทีมชาติจีนถึงได้พลาดขนาดนี้ ทั้งที่ผ่านมาเอาชนะหมดทุกชาติ ต่อไปโค้ชจีนต้องวางแผนและคุมเกมให้ได้ให้ดีกว่านี้นะครับ ผลจะเป็นยังไงต่อไปจีนต้องชนะและต้องเป็น number one เหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อมา จีนเราเป็นเบอร์หนึ่งมาตลอด แต่ทำไมวันนี้ รอบนี้เราถึงพลาดขนาดนี้ ไม่น่าเลย และคอมเมนต์ต่อมา ถึงวันนี้เราจะเล่นพลาด แต่ก็อย่าเสียใจไปเลยครับ นัดหน้าเอาใหม่สู้ๆครับ ชาวจีนทุกคนเป็นกำลังใจให้ คอมเมนต์คนจีนคนสุดท้าย ไม่ต้องเสียใจไปเลยครับ พวกเราทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่าไทยเขาเก่งกว่า นัดนี้ต้องยอมรับความจริงครับ สู้ต่อไปขอให้โค้ชทีมชาติจีน จงปรับปรุงเกมให้ดีขึ้นกว่านี้ครับ และต่อไปเราไปดูความคิดเห็นของคนไทยกันนะครับ คอมเมนต์แรก ถ้าอยากให้ทีมหลักพัฒนาไม่ขาดช่วง ผมเสนอให้เอา U สิบเก้า ขึ้นเป็นตัวสำรองชุดใหญ่ น้องจะได้สัมผัสเกมนานาชาติบ่อยๆ สลับกันลงกับพี่ๆ เหมือนเมื่อมีโค้ชออสเอาบุมบิมกับบีมลงในชุดใหญ่ แต่ตอนนั้นลงในตัวสำรองของเจ็ดเซียน เพื่อให้น้องได้มีโอกาสสัมผัส และพัฒนากับทีมระดับโลกจนน้องเก่งทุกวันนี้ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา ที่เด็กจีนร้องไห้ เพราะเซตสุดท้ายนั้น มีช่วงท้ายๆถึงสองลูกที่เขาคิดว่าเขาได้แต้ม แต่กรรมการกลับให้เราได้แต้ม เขาเสียใจในคำตัดสิน ทำให้อึดอั้นในใจ เด็กก็คือเด็กสุดท้ายก็ร้องออกมา น่าเห็นใจเขาครับ ที่เกิดในดินแดนที่ต้องแบกความกดดันจากประชาชนของเขา คอมเมนต์ต่อมา เป็นแบบอย่างการต่อสู้ที่มีความมุ่งมั่นที่ดี เต็มที่ไม่กลัว ผลการแข่งขันเป็นประวัติศาสตร์อีกครั้ง ที่ลูกหลานเก็บความภูมิใจไว้ตลอดชีวิต มุ่งมั่นต่อไปนะลูกหลาน ชาวไทยอย่ากลัวแพ้ แล้วจะชนะ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา เขากดดันจากการที่เขาไม่เคยแพ้ใครเลย ทีมเขามีประสิทธิภาพมากครับ ต้องยอมรับความจริง แต่ใจเราอึดกว่า เพราะความคาดหวังของเรา มันน้อยกว่า เพราะเรามีแพ้ชนะสลับกันไป แต่น้องๆรุ่นนี้ รับบอลนิ่งมาก ตัวเซตโหด แทบจับวางลูกได้อิสระมาก ตัวตบกระโดดสูง ตบแรง สลาดตบมาก ลิเบโร่ทุ่มเท ในการรับลูกชื่นชมจากใจครับ คอมเมนต์ต่อมา จากที่เห็นฟอร์มแล้ว เรามีสิทธิ์เข้าสี่ทีมสุดท้ายได้นะ ต้องรอดูว่าต่อไปจะเจอกับฮังการีหรือบัลแกเรีย แต่เรามีสิทธิ์ชนะได้ทั้งคู่ สู้ต่อไปนะสาวๆ สร้างประวัติศาสตร์ให้ได้ คอมเมนต์คนไทยคนต่อมา สองเซตแรก ดูแล้วยังไงก็ไม่รอด แพ้แน่นอน เลยปิดคอมนอน แต่นอนไม่หลับ กังวลเลยเปิดใหม่ เป็นเซตที่ห้าแล้ว เลยลุ้นจนชนะสุดยอดมากเลย ดีใจมากเก่งจริงๆ แต่ก็แอบสงสารสาวจีน ร้องไห้กันใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา ขอแสดงความดีใจและเป็นกำลังใจให้น้องๆสาวไทย ของเราเก่งมากๆ เก่งสุดๆ นั่งดูลุ้นจนตัวเก่ง แต่น่าเสียดายที่การถ่ายทอดสดไม่ค่อยสมบูรณ์แบบ เพราะดูเหมือนบางท่านจะไม่ค่อยเห็นความสำคัญของเด็กๆ น่าเสียดายครับ คอมเมนต์ต่อมา ถ้าผสมกับทีมชุดใหญ่เมื่อไหร่สนุกมันแน่นอน เก่งมากน้องๆทั้งชุดใหญ่และชุดเล็ก เมื่อคืนดูสดโคตรมัน เกมพลิกไปมาหัวใจจะวาย เราเหนียวจริงแล้วก็มีโอกาสสวนกลับ คอมเมนต์คนไทยคนสุดท้าย จีนถือว่าฝีมือไม่ต้องพูดถึงระดับหนึ่งของโลก แต่เหนือสิ่งอื่นใด พอแบกคำว่าที่หนึ่งของโลกก็ต้องมีกดดันกันบ้าง วันนี้ไทยเราก็ทำได้ดีเด็กๆทำได้ดีมากสุดยอดมากครับ และนี่ก็คือความสะใจและความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทย หรือว่าของนักตบสาวไทย U สิบเก้า เอาชนะจีนอันดับหนึ่งของโลกได้อย่างสบาย และวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปของแอดมินก็อย่าลืมกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้แอดมินต้องขอลาไปก่อน ขอบพระคุณมากๆครับผม